คลิปนี้จะบอกว่าใจฟูแน่นอนเลยนะครับ แต่ขออัปเดตอาการอาบูก่อนนะ หลังจากที่อาบูนอนป่วยด้วยโรคตับอ่อนอักเสบที่โรงพยาบาลสัตว์วังหิน 2 คืนนะครับ ต้องบอกว่าฟุตที่ใช้ในคลิปนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เอามาจากที่โรงพยาบาลสัตว์ส่งมาให้นั่นแหละ โอ้โห ส่งเก่งมาก ก็ทำให้หายเป็นห่วงหายคิดถึงได้ระดับหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าอาบูเนี่ยดูร่าเริงขึ้นเยอะเลย แต่ว่าท่าทางก็คงคิดถึงพี่ๆเต็มทีแล้วนะ เสียดายที่ป๊ามาทำงานที่หัวหินนะครับ พี่ป๊อปเลยไปรับอาบูแทน
โอ้อ่ะกลับบ้านกลับบ้าน โอเค ตามป้าค่ะกลับบ้าน
ดูสิ โอ้โห ดีใจใหญ่เลย เห็นพี่ป๊อปนะ ได้กลับบ้านแล้ว ได้ไปเจอพี่ๆแล้วนะ โอ้โห แล้วบังเอิญมากนะครับที่วันนี้อาอีกับพี่ใหม่เจ้าของเก่าอาบูมากรุงเทพพอดี พี่ป๊อปก็เลยพาไปเจอเป็นรางวัลนะครับ
เอ๊ะเจอใคร <laughs> ไปได้ไหม
อาบูดีใจมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห หลังจากนี้อาบูก็จะต้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลสัตว์ทุกวันไปก่อนนะครับ จนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้หนูนะลูก รักนะอาบู ชู้ๆ